กราบสวัสดีนะครับ ชาวอีสานป้าเปสกันทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมสันติโนหนึ่งนะครับ โอเคคลิปนี้กาว่ามีอย่างมากนะครับ วันนี้พี่จะมาเล่นอ่าเปเป้ปอประมุกนะครับ ก็คือเออ มันน่าสนใจตรง stat หนึ่งนะครับ ก็คือเออความดุดันของมันนะครับ เก้าสิบเก้า นะครับทุกคนกาทีมตรงหน้านี่ก็คือทีมของผมนะครับ ที่ผมจะไปลงแรงนะครับก็มีโดนัลโดนะครับแล้วก็อหย่างบักเอ็มปาแป๊บนะครับทุกคน อ่าโอเค ตัวสำรองกับมีประมาณนี้หลักกันเด้อก็คือเออเป้าหมายหลักของเขาก็คืออ่าเปเป้นะครับกะผมบ่ฮู้นะครับว่ามันสิเก่งปานใดนะ แต่ว่าสเต็ปนะทุกคนมาเบิ่งนะครับ เก้าสิบเก้า นะครับ ความก้าวร้าวนะครับ ทุกคน อ่าก็คือดุดันนั่นแหละครับ ทุกคนกับบ่ฮู้นะครับว่ามันจะเออเก่งแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ สั้นผมสิบ่จมดูนะครับ กลับไปเบิ่งกันในแรงกันเลยนะครับ ว่ามื้อนี้มันสิชนะได้หรือเปล่านะครับ โดยมีเอ็มปะแป๊บเออเอ็มปะแป๊บแม่งเตะ อ่าอย่างเปเป้นะครับ มาครับทุกคนบ่ต้องจมดูนะครับ มาเบิ่งกันในเกมกันเลยนะครับ ว่ามื้อนี้เออสิเป็นจังใดนะครับ ทุกคนแล้วก็ใครเข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยเด้อเออกับพี่ได้ห่างหายไปนานแสนนานนะครับก็ตอนนี้ได้กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อเออกดซับให้พร้อมเด้อทุกคนแล้วก็ฝากร้าน ไอ ดี ผมพร้อมเด้อใครอยากได้ ไอ ดี ก็ทักเข้าไปในเพจผมคือเก่าเด้อ มีขายครับมีขายเยอะครับหลักร้อยจนหลักพันนะครับผู้ใดอยากได้ราคาใดก็ไปเบิ่งในเพจกันได้เลยนะครับอ่ะ กันนั่นแหละนะครับมีประกันแล้วก็มีผ่อนพร้อมนะครับ ทุกคน อ่าโอเคจังจังหวะนี้ไปแล้วครับบูโน่ ขอขอซีดันเอ้ยเรียบร้อย เออเรียบร้อยจังสี่สีเหลือติครับ ทุกคนเออ มาเร็วครับมาเร็วครับขั้นหลุดยังงี้กันเรียบร้อยแล้วจ้าบ่พลาดครับบ่พลาดครับโอ้โหสวยงามมากครับซีดานเทิร์นนี่เหลียวเตะเข้าไปจ้อๆก็ก็เรียบร้อยครับทุกคนเออ <laughs> มาเร็วนะครับอ่ะโอเคนะครับกะสี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ กะบูโน่นะครับปีที่ผมเล่นนะครับกะแนะนำเลยนะครับถ้าใครมีกะเออเล่นนะครับเล่นดีนะครับปีนี้นะอ่ะโอเคนะครับจังหวะนี้กระชากมาแล้วเอ็มปั๊บแป๊บเฮ้ยเอ้ย โอ้ยเรียบร้อย โอ้โห เมาลี่เอนเตสหรือเปล่าโอ้โหแมนบอทุกคน เมาลี่เอนเตสกองหน้ามันลีดแมวตัวนี้เก่งนะครับทุกคน โอ้โหตีเสมอไว้ละครับแปดนาทีมีสองประตูแล้วนะครับจังหวะนี้เอ็มปะแป๊บเปิดมาติดครับ โดโดจังหวะนี้ส่งเฮ้ยเอ้ย ขอขออะแดปเตอร์อะแดปเตอร์จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหแมงออกหลังนะครับอะแดปเตอร์วาซานจากเขาเอิ้นว่าอหย่าง ซี อาร์ เซเว่น สอบปะเต้แมนว่าทุกคน ก็ไม่รู้นะครับอ่ะโอเคนะครับมาเปิดมุมนะครับ เปเป้ครับเล้งหัวเปเป้ครับจังหวะนี้โอ้โหบังหวัดจังหวะนี้โอ้ยมอง อ่ะจังจังไหนจังยิงยิงโอ้โหกูไปกดทรงโอ้โห โคตรแม่งเนี่ยเอาจังหวะนี้เขาจะสวน เนมาครับจังหวะนี้อ่ะโอเคส่งมาเมาลีอินเตสนะครับเอ็มปาเป้ไปแล้วจังหวะนี้ ค่ะกูกูริยาเอาเอาอยู่บ่เปเป้เปเป้อยู่ใส่แล้วบัดนี้เอาโอเคโอเคเปเป้จังไหนบัดนี้โอ้โหบ่ไรบอลเลยครับ อย่างบอกมากกูกูริยาบ่การเล่นดีนะครับตัวนี้นะกูกูรินยาอย่างที่มันอยู่อ่าเซลซีแมนทุกคน ไปครับ โรนัลโดครับจังหวะนี้เขาจัดสวนนะครับส่งมาซาก้า ซาก้ากระชากไปจังหวะนี้ส่งไปจังหวะนี้เฮ้ยเอ็มปะแป๊บเอ็มโอ้โห เปิดในห้วยแตกมากเลยนะครับเอ็มปะแป๊บอ่ะโอเคเขาจะสวนกันบ้างนะครับอ่ะ เมาลีเอ็นเตส ส่งมาเอ็มปะแป๊บแม่งเปิดโคตรขี่กลางเลยโอ้โห อ่ะโอเคคาซิมิโร่ส่งมา วอลเกอร์นะครับเปเป้ อ่ะเปเป้จังไหนส่งมาจังหวะนี้ กาเปเป้ยังบ่มีจังหวะที่แบบหนึ่งๆเลยนะครับอ่ะ ก็นั่นแหละนะครับผมว่าอยากจะเสียบเอ็มบัปเป้แม่งสักขาหักเลยนะครับเอาบอกอ่าเปเป้เสียบนะ อ่ะโอเคเขาเคลียร์ออกมานะครับ อ่ะโอเคเนมา เนมาจังหวะนี้โอเคบ่ผ่านนะครับเปเป้เปเป้จังไหนส่งมาจังหวะนี้อ่ะโอเคส่งมาเขายังได้นะครับอ่ะบูกาโยซาก้าส่งมาจังหวะนี้อ่ะโอเคตีนนะครับ อ่ะซาก้ายังได้หรือเปล่านะครับฟันได้ขึ้นหลังนะครับจังหวะนี้ อ่ะโอเคติดซาก้าซาก้าจังหวะนี้บักโด ซี อาร์ เซเว่น สอบเอาจังหวะนี้ยิง โอ้ บักโดไอ้บักโดโอ้โห เป็น โอ้ว่าว่าออกเป็นไปได้ยังไงวะ โอ้มันก็แม่นเกินแม่นเสาว่าสั่น ไปเวิร์กพอยต์ได้เลยนะครับทุกคนเออ อ่าโอเคนะครับเขาเปิดมาจังหวะนี้ อ่าโอเคอิมปับแป๊บนะครับจังหวะนี้เปเป้เขาอยู่ไหนละบัดนี้นี่แล้ว อ่าโอเคเปเป้นะครับรู้สึกว่าจะหัวตกแล้วนะเฮ้ยเปเป้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้ยิงโอ้โหเกือบเรียบร้อยนะครับโอ้โหเปเป้เขาหัวจะตกแล้วนะหัวแดงแล้วโอ้โห โอ้ดีนะ จังหวะนี้บ่ได้ประตูนะครับโอเคบ่เป็นอย่างนะครับเอาไม่ครับ จะจบสกอร์นี้เลยหรือเปล่านะครับครึ่งแรกนะ ไปครับจังหวะนี้บูโน่ส่งมา ซาก้าส่งมาบูกาโยซาก้าส่งมาจังหวะนี้บูโน่
There will be one minute
ซีซีดานเทิร์นโอ้โหบอพานนะครับติดฟันได้นะครับ เอาจะจบเลยวะ จะจะจบเลยโอ้โหจบเรียบร้อยเลยนะครับครึ่งแรกกะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทุกคนเออนั่นแหละนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เหมือนเดิมเด้อโอกาสยิงหาเทียนะครับแต่ว่าได้แค่ประตูเดียวนะครับ โอ้โหแต่ว่าผมเสียดายลูกบุกโดนะครับโอ้โหติดเลนเกิน คันว่าติดเลนนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับมาเบิ่งกันต่อเครื่องหลังนะครับว่ามื้อนี้ผมสิชนะได้หรือเปล่านะ ไปครับจังหวะนี้ส่งไป เฮ้ยโฟเดนโฟเดนโฟเดนยังถึงครับจังหวะนี้เฮ้ยขอเล่นท่าจะเอ้ยยิงยิงโอ้โหบ่ได้ครับ อ่ะโอเคจังหวะนี้ ยิง นั่นนั่นกูติดเลนกูติดเลนโอ้โห อ่ะโอเคนะครับตั้งหลักกันไหมนะครับ โฟเดนส่งมาจังหวะนี้เอ็มปาเป้บอพานนะครับ เขายังได้ส่งมาจังหวะนี้เอ็มปาเป้เปดี้ อ่ะโอเคบูโน่แย่งบอลได้นะครับ อ่ะส่งคืนเปเป้นะครับเปเป้นี่แล้ว เอา จังหวะนี้โอ้โหออกข่างนะครับแต่ว่าเขาได้นะเขาได้นะโอ้โหเปเป้เล่นดีว่ะ อ่ะทุ่มนะครับ การนั่นแหละนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับทุกคนเออ ได้ฟ้าวเด้อ ราคา ไอ ดี นะครับมีขายนะครับเยอะมากนะครับหลักร้อยจนหลักพันนะครับผู้ใดอยากได้ราคาใดก็ไปเบิ่งในเพจกันได้เลยนะครับทุกคน กะหลักพันกะมีหลายนะครับกะหลักร้อยกะเพียบเลยนะครับอ่ะ การนั่นแหละนะครับกะมีเยอะนะครับ
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
ไอ ดี Epic Big Time อ่าเมสซี่เนย์มาร์มูเนี่ยมีหลายนะครับทุกคน ผู้ใดอยากได้แบบใดก็เออไปเบิ่งกันได้เลยนะครับ เอาแต่ว่ามาจังหวะนี้โอเคเตะมุมนะครับ ได้บ่เตะมุม การนอกจากนั้นนะครับอ่า ไอ ดี นะครับก็มีประกันพร้อมนะครับสามเดือน ราคามีผ่อนพร้อมนะครับผู้ใดบ่มีตังค์นะครับก็มาผ่อนได้นะครับเริ่มต้นห้าสิบบาทนะ โคตรถูกเลยนะผ่อน ไอ ดี ห้าสิบบาทนะเริ่มต้นห้าสิบบาทนี่ไหม กันนั่นแหละนะครับกะเออลิงก์ใต้คลิปคือเก่าเด้อ อ่ะโอเคไปครับ อ่ะนี่มาส่งมาจังหวะนี้เปดี้นะครับอ่ะเมาลี่เอนเตสส่งมาจังหวะนี้อ่ะ จังหวะนี้จังไหนโอเคเข้าได้นะครับโอ้โหแต่ว่ากระเสีย จังหวะนี้เอ้ยเปดี้โอ้โห โอ้มาแต่ว่าโอ้สองหนึ่งเลยนะครับ ก็คือจุดประสงค์นะครับสิมาเล่นเปเป้นะครับโอ้โหเปเป้บ่มีจังหวะหนึ่งหนึ่งเลยนะครับโอ้โห ครับรีวิวอ่ะมันต้องรีวิวเกมต่อเกมแบบนี้เออบ่แม่นว่าเออไปเล่นกับบอทแล้วก็ตัดลง เออจังสั่นบ่เรียกว่ารีวิวนะครับแม่งเล่นกับบอทเนี่ย โอเคมาเล่นเกมเต็มๆจังสี่เลยนะครับโอเค อ่ะจูดเบลลิงแฮมนะครับอ่าเขาแทนคาเซมิโร่นะครับ อ่ะเก้าสิบเก้าเลยนะจุ๊บ อ่ะโอเคมาต่อนะครับกับหวังว่าสิตีเสมอได้นะครับเออก็หวังว่าสิเสมอหรือว่าขอชนะก็ได้ละกันนะ เออก็คือผมเล่นดีเกินนะครับก็เออติดเล่นไปหน่อยนะครับแมงเนี่ย ถือเขายิงมาซ่าน อ่ะแต่ว่าจังหวะนี้ไปแล้วครับ โทมัสมุลเลอร์นะครับเปิดมาจังหวะนี้เมสซี่เมสซี่เอาจังหวะนี้ยังได้นะครับโอเคโอ้โหเมสซี่กู ยิงมาเขา เอาหาแล่นจะสวนครับจังหวะนี้เอาแทงมาจังหวะนี้ ชิบหายแล้วแลมพาดแลมพาดครับแฟงแลมพาด นี่เหลียวแลมพาดวัตตีเปเป้ครับเปเป้ยังได้นะเออ ไปครับเมสซี่ เมสซี่ส่งมาจังหวะนี้มุลเลอร์นะครับโอ้โหมุลเลอร์เสียว่ะ ส่งมาโอเคยังได้นะครับ อ่ะไปส่งไปส่งไปครับเนมา โอ้โห ดีเคนไลท์นะครับ แทงมาจากวันนี้ล่ำนาชัดเจนโอ้โห ยังสวยเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหล่ำนาครับทุกคน โอ้โห อ่ะโอเคนะครับเหลือเวลาแปดเอออีกยี่สิบนาทีนะครับกับบ่ฮู้นะครับว่ามื้อนี้ผมสิชนะหรือเปล่านะ เปเป้กับว่ามีจังหวะใดหนึ่งๆเลยนะครับ อ่ะ ไปครับจังหวะนี้ไควอลเกอร์นะครับ วอลเกอร์อุ้ย นี่แล้ว นี่แล้วเปเป้นะครับอ่ะโอเค ค่อยๆต่อบอลไปนะครับ เนมาเนมาพลิกจังหวะนี้ไปแล้วครับเนมา เนมาครับเนมาส่งไปจังหวะนี้เอ้ยเอ้ย ส่งโอ้โหบ่ได้เอ้ย โอ้โหบ่ได้นะครับ อ่ะโอเคยังได้นะครับเปิดไปเนมาเนมาจังหวะนี้พลิกยิงยิงโอ้โหตีเซฟ โกมันเป็นผู้ใดวะแม่งโคตรเหนียวเลยว่ะ เอาโอเคนะครับจังหวะนี้โมดิตนะครับอ่ะโมดิตส่งมาจังหวะนี้อ่ะ เขาจะสวนสิจบสกอร์นี่เลยหรือเปล่านะครับจังหวะนี้เฮ้ยบูกาโยซาก้าเปิดวัดจังหวะนี้เนมาโอ้โหเรียบร้อยนาทีบาปครับ เป็นยังไงล่ะครับนาทีบาป โอ้โหสองประตูต่อสองนะครับทุกคน โอ้คิดว่าจะแพ้แล้วนะครับทดเวลาสองนาทีนะครับเบิ้งบูกาโยซาก้าเปิดมานี่เหลียวเน่งๆปานนี่ บ่เหลือกะบ่เขากับบ่เหลือแล้วเออ ลิ้นกูพันกันล่ะครับจังหวะนี้ครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับเบิดเวลาพอดีเลยนะครับโอ้โห กะโอเคนะครับเปเป้กับว่าได้สายแสงเท่าใดเด้อไม่ได้สายแสงเท่าไหร่นะเออนั่นแหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน่อยเด้อแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้ากันเลยนะครับทุกคนกะเออซ้ำนี่แหละไปแล้วนะครับ